สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xbox at Thailand Club นะครับผมสำหรับวันนี้นำเสนอ Xbox Game Pass ประจำเดือนตุลาคม มีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ เริ่มต้นวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้กับ Doom Eternal หนึ่งในเกม shooter ที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบ ของ ไอ ดี Software กำลังจะมาถึง Xbox Game Pass แล้ว กองทัพของนรกจะบุกโลก และตอนนี้คุณต้องสวมบทบาทเป็น Slayer ในแคมเปญ single player ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อพิชิตปีศาจข้ามมิติ และหยุดการทำลายล้างมนุษยชาติ สัมผัสกับ gameplay ที่ทรงพลัง รวดเร็ว Doom Eternal จะพาคุณเข้าสู่การต่อสู้ในรูปแบบเกม shooter บุคคลที่หนึ่ง สิ่งที่พวกเขากลัวก็คือความสามารถของคุณ หยุดปีศาจร้ายจากกองทัพนรกซะ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำคุณสามารถใช้บริการ Doom Eternal ผ่าน Xbox Series X Xbox Series S Xbox One และ Cloud Gaming บนระบบ Android ขอให้สนุกและพิชิตศัตรู หนึ่ง ตุลาคมวันเดียวกันพบกับ Drake Hollow บน Xbox Game Pass for พี ซี Drake Hollow จะพาผู้เล่นไปยังอาณาจักร The Hollow ดินแดนแห่งธรรมชาติ ที่เหล่า Drake ภูตป่าตัวจิ๋วที่ต้องการความช่วยเหลือ จงฟื้นฟูบ้านเกิดของเหล่า Drake ผู้เล่นสามารถเล่น Co-op พร้อมกันสูงสุด สี่ คน จงใช้ความสามารถเข้ามาปลูกสวน ขุดคูน้ำ หรือสอนเจ้าเหล่าเด็กเหล่านี้ให้สนุกในกิจกรรมต่างๆ เช่น ฟุตบอลโยคะ หรือละครตุ๊กตาสามนิ้ว อีกทั้งติดตั้งกังหันลมเพื่อสร้างพลังงาน ที่สำคัญจงปกป้องพวกมันจากอันตรายของเหล่า The Feral ด้วย แปด ตุลาคมเตรียมพบกับ Brutal Legend ลัทธิแอคชั่นคอมเมดี้สุดคลาสสิกจาก Double Fine Production ติดตามการผจญภัยที่แปลกประหลาดของ เอ็ดดี้ ริก โรดดี้ ผู้ถ่อมตน ซึ่งให้เสียงพากย์โดย แจ็คแบล็ก ผู้ที่ถูกดึงเข้ามาในโลกของทางเลือกระหว่างปีศาจสัตว์ร้ายพ่นไฟกับดนตรีเฮฟวี่เมทัล ผสมผสานรูปแบบการต่อสู้แบบ Hack and Slash และกลุ่มฮีโร่ที่แข็งแกร่ง ต่อสู้และปกป้องโลกจากเจ้าปีศาจ นำเสนอเสียงที่มีชีวิตชีวาและการปรากฏตัวของนักแสดงชั้นนำจากนักดนตรีร็อกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จงสนุกสนานกับดนตรี Heavy Metal พบกับ Brutal Legend ได้บนคอนโซลในวันที่ แปด ตุลาคม แปด ตุลาคมเช่นเดียวกัน เกมแข่งรถที่ยิ่งใหญ่ที่สุด Forza Motorsport เจ็ด Forza Motorsport เจ็ด จะพาคุณไปสัมผัสกับความตื่นเต้นของ Motorsport ที่ไร้ขีดจำกัด ด้วยเกมแข่งรถที่ครอบคลุม สวยงามและสมจริงที่สุดเท่าที่เคยมีมา Forza Motorsport เจ็ด จะเป็นสถานที่ที่มีนักแข่งรถทำการดริฟต์รวมถึงการจูนเนอร์และการสร้างสรรค์รถ จงรวมตัวกันในชุมชนอุทิศให้กับยานยนต์ทุกอย่าง ขับรถในฝันของคุณด้วยยานพาหนะที่น่าตื่นตาตื่นใจกว่า เจ็ดร้อย คัน รวมถึงคอลเลกชันของ Ferrari Porsche และ Lamborghini ที่มีจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ท้าทายตัวคุณเองในจุดหมายปลายทางกว่า สามสิบ แห่ง ซึ่งเงื่อนไขในการแข่งขันจะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่คุณกลับมาที่สนาม พบกับความสนุกเต็มรูปแบบบนระบบ สี่ เค Ultra เอช ดี เอช ดี อาร์ และ Xbox One X Enhanced ขอให้นักซิ่งทั้งหลายขับรถด้วยความระมัดระวัง พบกับเกม เจ อาร์ พี จี Adventure ที่มีการต่อสู้ในสไตล์ Turn-Based Combat ที่โจมตีศัตรูด้วยเวทมนต์ ผู้เล่นจะรับบทเป็นพ่อมดแม่มดฝึกหัด ที่ต้องออกผจญภัยในโรงเรียนเวทมนต์ โดยผู้เล่นจะได้ทั้งต่อสู้ ค้นหาความลับของโรงเรียน ไอเทม เวทมนต์ และอุปกรณ์ต่างๆ I Can Fail คือเกมที่ผู้พัฒนาการต้องการระดมทุนผ่าน Kickstarter พบกับ I Can Fail ได้แล้วในวันที่ แปด ตุลาคมนี้บน Xbox Game Pass และนี่คือ Xbox Game Pass ประจำเดือนตุลาคม มีเกมไหนที่ถูกใจ มีเกมไหนที่คุณรอคอยอยู่ ขอให้สนุกกับเกมเกมนั้นนะครับ และแน่นอนเมื่อมีผู้มาก็ย่อมต้องมีผู้จากไป และนี่คือรายชื่อเกมที่จะออกจาก Xbox Game Pass ตามวันเวลาดังนี้ ขอให้สนุกกับ Xbox Game Pass สำหรับคลิปนี้ผมสวัสดีครับ